สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรแยกนอย แล้วก็ฮานอยสูตรเม็ดเดียว วันที่ สามสิบ เดือน หก ปี หกแปด นะครับผม วันนี้ก็มาขอแก้มือ ขอแก้มือนะครับนะ เมื่อวานนี้คือไม่มาเลย ไม่เข้าเลย สามตัวเด่นนะที่ผมให้นะ เก้า สอง สี่ ก็ยังไม่มานะ หลุดหมดเลย ขอโทษขออภัยด้วยนะครับสำหรับเมื่อวานนี้ วันนี้ก็เอาฮานอยเฉพาะกิจเอานะครับนะ เอาเฉพาะกิจเอาเนาะ กาซาดไม่ไหวอะ กาซาดนี่หลุดบ่อยเกินไม่ค่อยมาเลยกาซาดเนี่ย เฉพาะกิจดีกว่าเจ็ดนะครับ เจ็ดกับเก้านะก็จะมีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เก้าหนึ่ง เก้าสอง แล้วก็เก้าสาม กันเจ็ดหก เจ็ดหก เก้าหก เจ็ดศูนย์ แล้วก็เจ็ดแปดตัวฟันนะครับเป็นเลขเจ็ด ตัวเน้นก็จะมีนะตัวเน้นนะครับก็จะมี เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม แล้วก็เก้าสอง ฮานอยแรกนะครับ ฮานอยกับฮานอยเฉพาะกิจนะก็จบไปแล้ว ต่อไปก็จะเป็นพิเศษพิเศษนะครับ วันนี้ก็หกกับแปดนะ หกกับแปดนะครับ ก็จะมีหกห้า หกห้า หกสี่ หกเจ็ด แปดห้า แปดสี่ แล้วก็แปดเจ็ดนะครับ กันหกสอง แปดสอง หกหนึ่ง แล้วก็หกศูนย์ หกหนึ่ง หกศูนย์นะ เน้นที่หก เน้นที่หกนะครับ ตัวเน้นก็จะมี ตัวเน้นนะครับก็จะมีหกห้าหกสี่หกเจ็ดแล้วก็แปดห้านะครับผม หวยฮานอยที่สองนะครับฮานอยพิเศษก็จบไปแล้วต่อไปก็จะเป็น ฮานอยปกตินะครับ ฮานอยสูตรเม็ดเดียวท้ายคลิปนะครับนะ นี่แหละทุกคนหกกับแปดนี่แหละวันนี้ หกกับแปดนะครับก็จะมีแปดหนึ่ง แปดสอง แปดสี่ หกหนึ่งหกสองแล้วก็หกสี่กันนะครับแปดเก้า หกเก้าแปดเจ็ด แปดสามนะเน้นเน้นที่แปดนะ นอยนี้เน้นที่แปด ตัวเน้นก็จะมี ตัวเน้นนะครับก็จะมี แปดหนึ่งแปดสองแปดสี่แล้วก็หกสี่นะครับตัวฟันเป็นเลขแปดนะขอให้มีขอให้มาสำหรับ วันนี้ วันนี้ก็มาช้านะไฟดับตั้งแต่เช้าเลย ไฟเพิ่งมานะ ไฟดับเน็ตก็ไม่เน็ตก็ดับเน็ตก็ไม่มีนะเน็ต เน็ตไม่มาเลย ไฟดับทีไรเน็ตไม่มา ไมค์ก็ไม่ได้ชาร์จไว้ ต่อไปนะครับก็จะเป็นฮานอย วี ไอ พี นะหกกับแปดนี่แหละทุกคน หกกับแปดนะครับมีหกห้านะหกห้าหก สอง หกสาม แปดห้าแปดสองแล้วก็แปดสามกันหกหนึ่ง แปดหนึ่งหกเจ็ดหน้าเราก็แปดเจ็ด วันที่สามสิบ อ่ะหกนะครับนะ หกห้าหกสอง หกสามแล้วก็แปดห้านะครับผม หกห้าหกสองหกสามแล้วก็แปดห้าเนาะอ่ะสำหรับ หวยฮานอยนะครับสูตรแยกนอยนะจบไปแล้วต่อไปก็จะเป็นเม็ดเดียว เม็ดเดียวนี่ก็ <coughs> เมื่อวานนี้ก็แบบ คิดว่าจะไหลสี่นะก็ไม่มาเลยเนาะสี่ สี่ไม่มาเลยแต่แต่ก็ยัง <coughs> หวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะก็เข้ามาหลายงวดอยู่นะทุกคนนะ แล้วก็เพิ่งมาหลุด งวดที่แล้วนั่นแหละ อ่ะวันนี้ให้หกนะครับ หกนะครับผมหก หกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่หกศูนย์หกเก้ากันหก เจ็ดแล้วก็หกสามไม่มีแต่หกแปดนะหกแปดคงไม่มาหกแปดนะ หกแปดกับหกหก ตัวเน้นนะครับหกหนึ่ง หกสองหกสี่ แล้วก็หกเก้านะครับผม หกหนึ่งหกสองหกสี่หกเก้านะ อ่ะสามฮานอยนะครับวันนี้นะ นี่แหละ เน้น เน้นพิเศษมา พิเศษกับ V มา พิเศษกับ V ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ นี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมนะขอให้โชคดีนะครับสวัสดีครับ